ก็พื้นที่นี้ก็มีการไถกลบตอซังใช่ไหมฮะแล้วก็ปรับพื้นที่ปรับดินแล้วก็เอาปุ๋ยมาผสมเนี่ยนะฮะก็เป็นการเตรียมดินไว้เพื่อการเกษตรในการปลูกพืชชั้นน้อยๆนะครับ ก็คิดว่าบ้านนี้ก็จะเป็นแหล่งหนึ่งที่จะมีผลผลิตการเกษตรที่จะออกสู่ตลาด แล้วก็โดยเฉพาะเท่าที่เราดูมีหลายอย่างมามีทั้งข้าวโพดมีทั้ง พืชสวนต่างๆนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องจักรก็ชุมชนก็หากันมาเขาช่วยกันหากันมานะครับแล้วก็ด้านที่พื้นที่บางส่วนที่มีข้างหน้าเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยร่วมกับชุมชนเนี่ยเขาก็จะร่วมกันที่จะมาขุดบ่อน้ำเพิ่มเติมเพื่อจะแก้ปัญหาภัยแล้งในโอกาสนี้ด้วยเข้าใจว่าจะทำถึงประมาณ20บ่อโดยที่ชาวบ้านเนี่ยก็สมทบบางส่วน แต่งบประมาณส่วนใหญ่เกือบ 80% นั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรหรือเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดทางหน่วยกำลังหน่วยทหารเองก็จะมาช่วยสนับสนุนเท่าที่เราจะช่วยกันได้แต่ชุมชนเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมด้วยอันนี้คือหลักของการพึ่งตนเองแล้วก็พัฒนาในทางเศรษฐกิจพอเพียงด้วยครับ
ครับในส่วนของเรื่องของ